นะครับคำว่าเอกนามที่คล้ายกันนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ชุดตัวแปร ชุดเดียวกันเลย กำลังก็ตรงกันหมดเลยด้วย นะสมมติเล่นๆนะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าตัวแปรเนี่ย มันพวกเดียวกัน x y z เหมือนกัน กำลังของ x ก็เท่ากัน กำลังของ y ก็เท่ากันแต่กำลังของ z ไม่เท่า อย่างนี้จะไม่เรียกว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ถ้าจะคล้ายกัน กำลังของตัวแปรที่บอกว่าต้องสอดคล้องกันทั้งหมดเนี่ย กำลังของตัวแปรต้องสอดคล้องกันทั้งหมด หมายถึง กำลังของตัวแปรแต่ละชนิดต้องเหมือนกันหมดเลย นะ x เหมือนกัน ใช่ x กำลังสี่เหมือนกันนี่ก็ x กำลังสี่ y กำลังสามอันนี้ก็ y กำลังสาม มันเกือบจะเป็นเอกนามที่คล้ายกันอยู่แล้ว แต่ดัน z ไม่ตรง อันนี้ z กำลังเจ็ดอันนี้ z กำลังห้าเพราะฉะนั้นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เอาใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยเด็กๆว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม ดูกำลังของ x ก่อนเท่ากันป่ะ
เท่ากันค่ะ
อืมกำลังของ y ล่ะเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
ใช่กำลังของ z เท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
อืมเอ๊ะแต่มันเขียนมันเขียนเรียงไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย มีปัญหาไหมการเขียนเรียงไม่เหมือนกันมีปัญหาไหม
อืมไม่มีค่ะ
การคูณมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหม มีสมบัติการสลับที่ เนี่ยมันก็คือตัวนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยเทียบกันเลย x กำลังสี่นี่ก็ x กำลังสี่ y กำลังสามนี่ก็ y กำลังสาม z กำลังสองนี่ก็ z กำลังสอง อย่างเงี้ย เราถือว่าสองชุดนี้ เป็นเอกนามที่คล้ายกัน อ่ะพอเข้าใจคำว่าเอกนามที่คล้ายกันหรือยังครับ
พอเข้าใจแล้วค่ะ
เอิร์ธเข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
อ่าล่ะเอ๊ะแล้วเอกนามที่คล้ายกันเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาต้องมาให้ความสนใจกับมัน คือถ้าเราเจอเอกนามที่คล้ายกันครับ การทำให้เป็นรูปสำเร็จคือการยุบมันเข้าด้วยกัน สมมติอย่างนี้ เด็กๆมี ห้า เอ็กซ์ เด็กๆมีลบ เจ็ด เอ็กซ์ มี สิบห้า เอ็กซ์ กับลบ เจ็ด เอ็กซ์ อย่างเงี้ย เนี่ย นี่ก็เป็นเอกนามดีกรีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเอกนามดีกรีหนึ่งใช่ป่ะ เป็นเอกนามที่คล้ายกันด้วย ตัวแปรชนิดเดียวกันกำลังของตัวแปรก็เท่ากันคือ x กำลังหนึ่งเหมือนกันเลย มันมีเอกนามที่คล้ายกันอยู่ เขาจะยุบให้เป็นรูปสำเร็จครับ ยุบออกมาเป็นรูปสำเร็จ ดังนั้นเขาพูดถึงเรื่องเอกนามที่คล้ายกันเนี่ยเพื่อจะให้เรา ยุบมันเข้าด้วยกันครับ ยุบให้กลายเป็นรูปสำเร็จดังนั้นคำว่ารูปสำเร็จคือรูปที่ทำการยุบเทอมที่คล้ายกันเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ อย่างนี้ตรงนี้คือรูปสำเร็จ อ่ะมา ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กๆว่ามันเป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม หนึ่งจุดหนึ่ง x กำลังสามนี่ก็ x กำลังสามเพราะฉะนั้น เป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม
คล้ายกันค่ะ
คล้าย อ่ะข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ x มันยกกำลังสอง y มันยกกำลังหนึ่ง ตัวหลัง x ก็ยกกำลังสอง y ก็ยกกำลังหนึ่ง ตกลงเป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม
คล้ายค่ะ
หนึ่งจุดสาม ลองมองสิครับคล้ายหรือไม่คล้าย คล้ายหรือไม่คล้าย
คล้ายค่ะ
อืมคล้าย หนึ่งจุดสี่ คล้ายหรือไม่คล้าย
คล้ายค่ะ
ใช่เพราะว่า สิบสี่ เองเนี่ย เราสามารถเขียนเป็น สิบสี่ x กำลังศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นก็คล้ายกันนะครับ เอาละ ไอ้เจ้าชุดหลังเนี่ยครับ เจ้าชุดหลังนี่นะ ห้า คูณด้วย A B C ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งเป็นตัวหารอยู่ข้างล่างดังนั้นเมื่อย้ายขึ้นมาเป็นตัวคูณอยู่ข้างบน มันก็คือ A B C ทั้งหมดกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งเราก็ไม่เขียนใช่ไหม มันก็คือ ห้า เอ บี ซี นั่นเอง ดังนั้น ห้า เอ บี ซี กับลบสอง เอ บี ซี คล้ายหรือไม่คล้าย
คล้ายค่ะ
คล้าย อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดหก คล้ายหรือไม่คล้าย
ไม่คล้ายค่ะ
ไม่คล้าย ไม่คล้าย สังเกต กำลังของ x ก็ไม่ได้เท่ากัน กำลังของ y ก็ไม่ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ได้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน มันมีเท่านี้แหละ นะครับ เอาละ การบวกลบเอกนามนะครับ ก็คือให้ทำการยุบ เอกนามที่คล้ายกันเข้าด้วยกัน อ่ะ อย่างลบสิบสองถ้าบวกห้าเนี่ยมันได้เท่าไหร่
ได้ลบเจ็ดค่ะ
เออเพราะฉะนั้นลบสิบสอง y บวกกับ ห้า y ก็จะได้ลบเจ็ด y ไอ้ตรงลบเจ็ด y เนี่ยเรียกว่าเป็นรูปสำเร็จครับ เมื่อยุบเทอมที่คล้ายกันเข้าด้วยกันแล้ว ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น รูปสำเร็จ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ คิดว่ามันจะคิดว่ามันคล้ายกันหรือเปล่า
คล้ายค่ะ
อืม งั้นยุบเข้าด้วยกันครับ จะได้เท่าไหร่ครับ ลบเจ็ดแล้วบวกสิบห้า
ได้แปดค่ะ
เออนั่นก็คือแปด x กำลังสอง y นะครับ อันนี้ก็คือรูปสำเร็จ นะ อ่ะ ในข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เราอาจจะเขียนใหม่ก่อน เรียงตัวแปร เอา A แล้วตามด้วย B แล้วตามด้วย C นะ A ตามด้วย B แล้วตามด้วย C ชุดนี้ A ก่อนนะ A กำลังสาม B กำลังหนึ่ง C กำลังสอง ชุดนี้ก็คืออันนี้ ชุด ชุดนี้ A ก่อน ตามด้วย B ตามด้วย C นะ มองง่ายแล้วนะ เป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม ทั้งสามชุดเป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม
ไม่คล้ายค่ะ
อืม มีเทอมที่คล้ายกันอยู่บ้างป่ะ
มีค่ะ
อืม เทอมไหนที่คล้ายกัน หนึ่งสองสาม เทอมไหน
เทอมเทอมที่หนึ่งกับเทอมที่สามค่ะ
ใช่ เรายุบเทอมนี้กับเทอมนี้เข้าด้วยกัน แปดบวกเก้าก็จะเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด A กำลังสอง B C กำลังสาม นะส่วน A ชุดสีเหลืองเนี่ยมันไม่คล้าย มันก็ต้องอยู่ของมันอย่างนี้แหละ เข้าใจแล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นรูปสำเร็จแล้วนะครับ นะครับนี่คือรูปสำเร็จของมันละ ไปทบทวนนะครับนะไปทบทวน